ตอนแรกก็แบบเอ๊ะจะอร่อยได้ยังไง <laughs> ว่าเพราะทุกอย่างมาจากพืชหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทุกอย่างก็ลงตัวมากที่ครูนุชบอกตอนแรกเลยว่าความหวานจากอันนี้อันนี้นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เบื้องต้นตอนแรกก็ประทับใจทุกอย่างเลยซุปที่ชอบคือเป็นผักโขมก็จะไปทำให้คุณพ่อคุณแม่ทานแล้วก็คนที่เรารักเพราะว่าการทำอาหารก็เป็นการบอกรักอย่างหนึ่งนี่ค่ะ
บอกตรงๆว่าชอบมาก แล้วจะเป็นอะไรที่ธรรมชาติมากๆ เราจะไม่กังวลเลยในการที่เราจะกินใช่ไหมคะ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่ารักตัวเองมากขึ้น <laughs> ว่าเราจะต้องทำกินแล้วนะนะคะ และดีใจที่ได้มาเรียนกับกับคุณนุชนะคะ ก็ประทับใจมาก
ปกติก็ไม่ได้แบบ เอ๊ะคิดว่าซุปเป็นยังไง แต่ก็ไม่ expect เลยนะว่าจะอร่อยมาก ไม่ผิดหวังเลยค่ะ ชอบมาก
ไม่ไม่เคยคิดที่จะทานซุปเลย ถึงไปพักโรงแรมไปอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ตักเลย แต่พอมาเรียนแล้วอย่างเงี้ยมันมันทำให้เรารู้คุณค่าของซุปว่ามันสามารถทานแทนแบบอาหารเย็นได้อย่างเงี้ย คิดไม่ผิดที่มาเรียนออฟไลน์ เพราะว่าออนไลน์นะยังไงก็ไม่ได้ผลแน่นอน มันไม่ได้มาสัมผัส มันไม่ได้มาจับต้อง มันไม่ได้มาดูมาลงมือทำอย่างนี้ค่ะ ถ้าคนที่จะสมัครออนไลน์ ถ้าไม่ลำบากมากไม่ไกลมากก็มาออฟไลน์เถอะ ใช่ขอนแก่นยังมาเลย